เอาอีกไหมให้ สวัสดีค่ะทุกคนบิวค่ะวันนี้นะคะ ทุกคนเห็นชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปก็น่าจะรู้เลยนะคะว่าวันนี้บิวมาทำอะไร ใช่แล้วค่ะบิวมาทรมานตัวเอง วันนี้นะคะบิวจะมาทดลองกินมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกว่ามันจะเผ็ดมากขนาดไหน ส่วนตัวแล้วอ่ะบิวเป็นคนที่ไม่กินเผ็ดเลยนะคะทุกคนแค่มาม่าอะไรนะจำยัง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 น่าจะแหละสักอย่างหนึ่งนะทุกคนนั่นแหละบิวก็ยังทรมานเอ้ยยังทรมานว่ายังทนไม่ได้อะแล้วแบบบิวจะมากินตัวนี้บิวก็เลยจะไม่ทรมานคนเดียวนะคะทุกคนบิวจะพาน้องพลอยมาทรมานด้วยค่ะ
โอเคสวัสดีจ้าทุกคน แบตจะหมดแล้วแดงๆ
โอเคเราจะมาบอกความอะไรนะระดับความเผ็ดของเจ้าพริกตัวนี้นะคะ
อ่านไม่ออก พริกหวานนะคะ อยู่ที่0ไม่เผ็ดเลยพริกปาปริก้า100ถึง 1,000 สกอร์วิลนะคะ พริกฮาลาพิโน
อะไรพี่นู
อยู่ที่ 3,500 ถึง 1,000 เฮ้ยทำไมมันน้อยลดลงเรื่อยๆ
เออ
3,500 ถึง 10,000 ค่ะ
น่าจะประมาณใช่ใช่
ใช่ปะ น่าจะใช่นะแต่ว่าเขาน่าจะเขียนผิดนะคะโอเคเราแก้ให้
3,000 ใช่ค่ะ
พริกทาบาสโกนะคะ 30,000 ถึง 50,000 เลยนะคะ ส่วนพริกฮาบาเนโรนะคะอยู่ที่ 100,000 ถึง 350,000 ไหวไหมคะคุณบิวคะ
แล้วก็พิซซ่าของเอ้ย ไม่ใช่พิซซ่าทุกคน มาม่าของเราอยู่ที่1 ล้าน
1 ล้าน
เราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะโดยวันนี้เรามีเครื่องเคียงด้วยนะคะเพราะว่า เราจะกินแค่แป้งไม่ได้เราต้องมีคาร์โบไฮเดรตทุกคนเอ้ยไม่แป้งก็คือคาร์โบไฮเดรต
โปรตีน
เราต้องมีโปรตีนเข้ามาด้วยค่ะทุกคนก็คือไส้กรอกแล้วก็จะมีไข่ต้มโอเคค่ะเราไป
ไข่คะน้า
อุบาทอ่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะไปเลย โอเคค่ะเราจะมาต้มไข่5 นาทีนะคะ มันต้องน้ำเดือดก่อนปะ
ใส่ลงไปเลย
ใส่เลยเหรอ จะทำอะไรแล้วนะเมื่อกี้ อ๋อใส่น้ำมาต้มเส้นมาม่ากันค่ะ
เปิดแค่ครึ่งเดียว
ครึ่ง ไม่เป็นไร
เปิดยากอยู่นี้ ใส่เลยนะ เส้นมันเล็กแล้วก็ดำมากเพื่อนๆ
โอเคเราจะตั้งพักไว้ ได้เลยจ้ะ
โอ้
แต่ว่าเราไม่ได้เสียบปลั๊กทีหรือเปล่า
ต้องเสียบด้วยเหรอ
โอเคใช่ใส่เลย
ปรับเป็น
กด1 นาทีก็ได้กด1 นาที มันต้องเวฟกี่นาที
ต้อง1 นาทีก็สุกแหละ
โอเคแล้วก็
กดนี่แหละ
นั้นมัน stop
นี่คือ <laughs> เล่นมุก
หลังจากที่เราไป
ทำทุกอย่างมาหมดแล้ว
เราก็พร้อมนะคะปิดตัว
ที่จะทรมานร่างกาย
นี่คือเครื่องช่วยของเราซึ่งเราจะมีไข่แล้วก็ ไส้กรอกเป็นเครื่องเคียงนะคะ
ลดความเผ็ด
นำเสนอน้องมาม่าเลยค่ะ
น่าจะได้ เราไม่เอาน้ำออกก่อนเหรอ
ลืมเอาน้ำออกอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน
เดี๋ยวน้ำออกก่อนนะคะทุกคน เจาะเจาะกันเจาะ
กันนะ เจาะตรงนี้
เยอะ เจาะขนาดนี้ออกได้ทั้งเส้นทั้งน้ำเลย หลังจากที่เราไปเทน้ำออกมาแล้วนะคะตัวนี้ก็
หมดจดเลยค่ะ ของในกล่องที่เขาให้นะคะก็จะมี แค่2อย่าง
ก็คือ
ที่อยู่ในกล่องก็คือ น้ำเผ็ดๆ <laughs> เขาเรียกว่าน้ำอะไร
น่าจะเป็นซอสตัวที่ทำให้เผ็ดปะใช่ใช่
น้ำมาม่า โหมันเป็นเม็ดๆด้วยมันหยาบเหมือนกันนะ นี่ลองดูดิ
ไหนเม็ดวะ
ลองจับดูอะมันจะเป็นเม็ดๆเม็ด
อ๋อใช่มันจะมีแบบเม็ดเล็กๆอ่ะใช่ทุกคนมันเป็น
เรามาลองกินกันเลยอยากกินอ่ะโอ้ เข้มมาก
กินเข้ม
เห็นยูทูบเบอร์ช่องอื่นคือกินกันเยอะมากนี่ก็สรรหามาก <laughs> อย่าหาทำ
เตะจมูกมาก
อยากกินใช่ไหมล่ะ
<laughs> ส่วนตัวแล้วพอกินเผ็ดอยู่ปะแบบเป็นคนกินเผ็ดหรือเปล่า
กินเผ็ดไอ้มาม่าซัมยังอะกินได้แต่อันนี้ไม่เคยแน่นอนอ่ะไม่ไปคุกเลย
คุกที่เป็นอยู่ในตารางปะ
แฮ่
<laughs>
ก็คุกเดียวกันเนาะ ใช่ไหมคะนะ
ทุกคนคือซอสมันก็แบบซอสมันออกสีอะไรวะสีส้มๆเออ
มันก็คล้ายๆกับ ไอ้ซัมยังแต่ว่าน่าจะเข้มกว่าให้เพื่อนดูไหม
แบบทุกคนดูทุกคนดู
เอ้ยกล้องนั้นสิ
<laughs> มันจะโฟกัสหรือเปล่าก่อน เนี่ยแต่ว่าเส้นอะมันดำมาก
ดำมากซอสแดงมาก นี่ค่ะอันนี้ไม่ลุ้นค่ะลุ้นไข่ว่าสุกหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าไข่ต้มเราอะเราไม่ได้ตั้งเราบอกว่า5
เขาบอก
นาทีใช่ปะ
แต่เรา
แต่ว่าเราอะไม่ได้นับเวลาด้วยซ้ำ
ต้องหมุนนะเขาบอกอะ
น้ำเดือดปุ๊บเราก็ไอ้นี้เลย
เขาบอกถ้าเกิดหมุนแล้วไข่มันตั้งอย่างเนี้ยแสดงว่าสุกแต่ถ้าเกิดมันนอนแสดงว่าไม่สุก สุกหรือเปล่าวะ
มันตีลังกาเลย
กึ่งสุกกึ่งดิบเนี้ย
ดูเอา โอเคอันนี้เสร็จแล้วแต่ว่า
โอเค อุ๊ยกลิ่นมัน
มาปอกไข่กันนะคะทุกคน
ไม่หอมเลย
น้องไข่ กลิ่นมันเตะๆนิดๆ
อย่าเอาใส่ในนี้นะเอาใส่ในจานให้อยู่นะ เดี๋ยวไข่ไม่สุก โคตรลุ้น
เฮ้ย
สุก
มาแววดี ได้อยู่ไข่สุก
ไอ้นี้มันเยื่อหุ้มไข่หรือเปล่าเฮ้ยสุก
ทุกคนมันสุกแบบมันสุกอ่ะ
โอ้โห ฉินจอโย อะไรไหม
ก็ไข่อ่ะ มันสุกแบบมันสุกเกินอ่ะตั้งใจว่าจะแบบให้มันแบบ
หายไปไหนแล้ว ยังมาตูเนี่ย
เหลวๆอ่ะเออใช่เหลวๆเนี่ย ติด เปลือก โอเคน้องพลอยแบ่งเลย น้องพลอยจะกินในถ้วยนะคะส่วนเราจะกินในจานค่ะเพราะว่าเรารู้ว่ากล่องนึงแล้วก็กินคนเดียวไม่หมด
กินคนเดียวไม่หมด ก็คือในถ้วยก็น่าจะเผ็ดกว่าเพราะว่าน้ำซอสมันอยู่ในถ้วย
ใช่แล้วค่ะเจมจนเจมจน
อุ้ยเอานี้มาให้เราใช้ทำไมเราใช้ตะเกียบไม่เป็น
อ๋อเหรอ
เราจับก่อน
เป็นการ
จะให้พี่บิวเยอะกว่านะคะเพราะว่า
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
เงินคือเงินของพี่บิว
ไม่ต้องเลยอ๋อใช่เราอะไปหาซื้อเราไม่ได้หาซื้อหรอกเอาจริงๆพี่ไปซื้อตรงหน้าปากซอยอะเซเว่นหน้าปากซอยอะเจอมีใช่เซเว่นหน้าปากซอยซื้อมาประมาณ2-3กล่องแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไปหาเซเว่นนั่นแหละเซเว่นเดิมด้วยแล้วก็หาเซเว่นอื่นด้วยรอบบริเวณนั้นอะแต่ว่าก็ไม่มีเลย
มีเหรอ มันก็ไม่รู้สึก
ทุกคนดูการบอกไข่ของเราเอง
มันจะเผ็ดขนาดไหนกันเชียว ก็บอกว่าถ้าเกิดกินแล้วห้ามหยุดนะ ไม่งั้นมันจะเผ็ดต้องกินแบบเรื่อยๆโอ้ เผ็ดละ บอกเลยนะคะว่าต้องกินอะไรก่อนนั่นอีกนิดนึงเดี๋ยวจะแสบท้อง อร่อยไหม เผ็ดอ่ะ
มัน
อร่อยเพื่อน
มันเหมือนแบบซอสมันเยอะไปอะ แต่เราใส่หมดซองเลย
เกลี้ยงเลย โอ้โหเผ็ดมาก
กินไปนิดเดียวเอง
นี่ขนาดคนกินเผ็ดนะเนี่ย
เป็นไง
เผ็ด แต่ว่าเป็นมาม่าที่อร่อยมากเลยเนาะ อร่อยอะแต่เผ็ดมาก
มันเผ็ดแบบแหลมๆอ่ะ
วิเราทิชชู่ก่อนปะ
หยิบมานั่งเลยก็ได้ มันเผ็ดแบบ
โอ๊ยสำลัก
แหลมๆ
โอ้ยน้ำตาไหล ตอน เช็ดหน่อยหกอะ อยากกินไหม คณะพยักหน้าอยากกินด้วย ตอนคณะคำ
เฮ้ยอ่ะ
โอ้ยน้ำตาไหล จะหมดแล้วนะ
มือรีบจัง
เขาบอกห้ามหยุดอ่ะถ้าหยุดมันจะเผ็ด
อ๋อ
เผ็ดมาก ปากเลย
อืม ยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ดอ่ะ
เผ็ดมาก
หมดแล้วเหรอ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วนะเพื่อน กินไส้กรอกไม่เผ็ดเลย หมดแล้ว ไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยหน้าแดงเลยอ่ะ
เผ็ด
เอาแบ่งไปนะ เราไม่กินแล้วนะ
อร่อยอ่ะอร่อยมาก คนไม่กินเผ็ดอ่ะ ไม่รอดใช่ไหม คนกินเผ็ดก็ไม่รอด เฮ้ยเผ็ด โอ้ยยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ดอ่ะ กล้องไม่เห็นหรือเปล่า หมดแล้ว กินหมดแล้วได้ของรางวัลอะไรไหมเนี่ย ให้
ไม่เอาอีกไหมให้
ไม่ไหวแล้ว แนะนำใครที่ยังไม่เคยลองก็ ไปลองแต่ใครที่เคยลองแล้วก็ น่าจะรู้ว่าไม่น่าจะลองเลย
ลองไปลองกันนะทุกคน
แต่ว่าลองไป search ใน Shopee ได้นะ เผ็ดมากอุ้ยกินหมด อุ้ยไม่ดูกินเผ็ด
ก็น้ำพลอยช่วยไว้
เก่งอะ พี่บิวกินเผ็ดครั้งแรกก็วันนี้นี่แหละ แบบในคลิปอันนั้นอะทรมานตัวเองไงสักอย่างอะ
ยังไม่หมดค่ะทุกคนมีไส้กรอกอีกชิ้นหนึ่ง
กินเลย กินไข่แล้วยังนะกินหมดแล้ว
กินแล้วคำเดียวหมดเลย
ถ้าอาปากอะ มันจะไม่เผ็ด
อิ่มอ่ะ
อิ่มอะ อิ่มน้ำนะไม่ใช่อะไรอิ่มน้ำมาก เราโชว์โปรดักอีกกี่รอบ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้อยากจะบอกอะไรคะ
ข้างกล่องเขาก็เขียนว่าเตือนแล้วนะก็อย่าทำกันนะเพื่อนๆแต่ว่ามันอร่อยอร่อยจริงๆแบบอร่อยเลยอะแต่ว่าใครกินเผ็ดก็แนะนำมากอร่อยมาก
สำหรับใครที่อยากลองก็สามารถไปซื้อได้ที่เซเว่นหรือว่าห้างสรรพสินค้าก็น่าจะมีนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เมื่อกี้เลย
ปกติไอ้มาม่าไอ้จำยังทำยังไงนะ
ซัมยัง
มันจะกลมๆกว่าปะรสชาติมันจะกลมๆกว่า
เอออร่อยอะ กินแบบกินทุกวันได้นั้นอะ
แต่เนี่ยมันแหลมๆอ่ะมันแบบมันบาดบาดลิ้นอ่ะ
อันนั้นคือแบบกินบ่อยนะอะเพราะว่าอร่อยแต่เนี้ยครั้งเดียวจอด <laughs> ครั้งเดียวคือจอดพอแล้วไม่เอาแล้ว
ถ้าไม่อัดคลิปอะเราไม่กินจริงๆพูดเลย
ไม่กินเผ็ดเลยค่ะทุกคน
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้บิวด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามในคลิปต่อๆไปของบิวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
ฝากไอจีด้วยนะคะ
ย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย